หลังจากที่เราเดินขึ้นเขามา ถึงยอดที่ สามพันหนึ่งร้อย เมตร จากนั้นเราก็จะเดินลงเขา นะครับ ตามเส้นทางที่เห็นข้างหน้านี้แหละ ซึ่งระหว่างทางก็เต็มไปด้วยธงมนตรา แล้วก็เดินเลาะตาม เลียบตาม ผนังของหน้าผาเพื่อจะขึ้นไปสู่เป้าหมาย ที่ สวยงามและยิ่งใหญ่ นี่คือ วัดตักซัง
Quindi stasera avanti quest'anno.
นี่แหละครับก็คือ ธงมนตราที่เห็นกันอยู่ตลอดเส้นทางเลย แล้วก็ก่อนที่จะถึงวัดนะครับ ก็จะมีน้ำตกสายเล็กๆเลยนะฮะ สวยทำให้ที่นี่ แบบร่มรื่นมาก แล้วก็โอ้บอกบอกผมบอก ความรู้สึกของตัวเองไม่ถูกนะ ว่าความรู้สึกยังไงแต่นั่นคือ ความมหัศจรรย์ และที่เต็มไปด้วย ความเชื่อความศรัทธา ผมที่อดทึ่งไม่ได้เลยนะครับ นะครับดังนั้นสายน้ำที่นี่นะครับ ก็เอามา ก็จะหมุนต่อมาที่ใน ไหลผ่านมาที่ใน เห็นไหมฮะว่าที่นี่ก็คือ วงล้อแห่งมนตรานะครับเพื่อใช้พลังน้ำเนี่ยหมุน เพื่อเสมือนการได้สวดมนต์ไปด้วย ส่วนธงมนตรานี้ก็จะ เป็น จะเขียนด้วยบทสวดมนต์ต่างๆอยู่แล้วก็ให้สายลมนี้ได้พัดก็เปรียบเสมือนว่าเราได้สวดมนต์ นะครับว่าเยอะจริงๆ ถ้ามาภูฏาน สักครั้งหนึ่งนะครับก็อยากให้มาลองสัมผัสดูว่าที่นี่ ขนาดไหนที่วัดตักซังที่นี่ แหมยิ่งใหญ่จริงๆ นะครับว่ายิ่งเดินยิ่งใกล้วัดเท่าไหร่ยิ่งความสวยงามมากขึ้นเท่านั้นเลย อันนี้ก็คือ น้ำตกนะครับน้ำตกที่ไหลลงมา มาหมุนกังหันแห่งมนตรา ตอนนี้เดินลงมาจากวัดตักซังเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาในการจริงๆใช้เวลาในการเดินขึ้นเนี่ยประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็เดินลงมาเนี่ยใช้เวลาร่วมสองชั่วโมงนะครับบนยอดเขา โน้นเลยครับยอดสูงสูงข้างบนโน้นเลยนะฮะซึ่งเป็นวัดตักซังเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแต่ว่า เหนื่อยเหนื่อยมากๆเพราะว่าขึ้นจากระดับ สองพันสามร้อย เมตรเนี่ยไปถึง สามพันหนึ่งร้อย เมตรเนี่ย การขึ้นเนี่ยแทบจะหายใจไม่ทัน นะครับถ้าใครจะมาไหว้พระที่นี่นะครับต้องเตรียมพร้อมเรื่องเรื่องของร่างกายนะครับเรื่องร่างกายด้วยแล้วก็ทางที่เดินขึ้นเนี่ยก็คือเป็นทางแค่ทางดินทั้งนั้นเลย นะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยถามว่าสวยไหมโอเคมากสุดยอดมากๆเลยวัดนี้นะครับข้างบนก็มีพระนะครับก็คือถือว่าถ้าใครมาภูฏานนะครับถ้ามีเวลาทั้งนิดหนึ่ง นะครับมีเวลาทั้งนิดหนึ่งเนี่ยน่าน่าจะมาเที่ยวที่วัดนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนะครับเพราะว่าเดินขึ้นไปอย่างน้อยก็สามชั่วโมงครึ่งลงมาอีกสองชั่วโมงนี่ก็ห้าชั่วโมงครึ่งแล้วขึ้นไปไหว้พระอยู่บนข้างบนอีกก็อย่างน้อยสักชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งอะไรนะครับ นะก็ ถูกใจครับถูกใจมากสำหรับภูฏานในทริปนี้นะครับ